สวัสดีค่ะ หวยลาวก็ลงไปแล้วค่ะพี่น้อง ฟังคำเตือนทั้งช่องก่อนค่ะจะลงฮานอยให้ฟังค่ะคำเตือนเป็นเพียงแนวทาง หวยมีเข้ามีหลุดนะคะ ลงแนวทางให้ฮานอยจ้า ฮานอย ที่ยี่สิบ ยานี่ออกวันที่เท่าไหร่วะ ที่ยี่สิบออกแล้วมื้ออื่นยี่สิบเอ็ดเด้อพี่น้อง เมษายนหกเจ็ด อยากลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องบางยาเนี่ยมันก็ออกมา แล้วเด้อปกตินะปกติ ปกติอย่างเดียว หกโมงสามสิบ เนี่ยพี่น้อง อันนี้คือ ออกมาแล้วเนี่ยสาม สามเจ็ดเก้าล่างสองสอง สามเจ็ดเก้าพี่น้องนี่เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหก นี่สูตรแต่พี่น้อง ได้เก้าได้แปดได้เก้าได้ห้า ได้แปดเก้าห้าแล้วก็เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าออกสามเจ็ดเก้า ลดลงแต้มหนึ่งพี่น้องได้สาม เฮ็ดออกมาแล้วค่ะพี่น้องเด้ลดลงแต้มหนึ่งได้สาม อันนี้ก็เป็น เจ็ดนั่นปะเออสามเจ็ดเก้า วันนี้เขาก็ต้องเอามองเก้าพี่น้อง สามเจ็ดเก้ามันว่าอันนี้ก็ต้องห้าเจ็ด ห้า ห้าเจ็ดห้านี่ห้าเจ็ดห้าตัวนี้ ห้าเจ็ดห้าเด้อนี่สามเจ็ดเก้า ห้า เจ็ด ห้ามันสิมาหมองเก่าบ่ท่านมาหมองเก่ากับห้าเจ็ดห้าเด้อพี่น้อง ฟันธงให้ห้าเจ็ดห้า เป็นสูตรสามตัวเด้อพี่น้องเด้อบ่มีสองตัว เป็นสูตรสามตัว โตดพร้อมเด้อพี่น้อง สิจับตรงให้แต่ว่า คันมันมาโตดก็บ่ให้ว่ากันพี่น้องเอ้ยเฮาคันมันก็มีแค่อะไรวะแปดชุดเด้อพี่น้องเด้อ สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าห้า สี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดห้า ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าห้า ห้า เจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ด ห้า สายที่มันเคยมาก็คือสามเจ็ดเก้าอันนี้ก็ห้าเจ็ดห้าเด้อพี่น้องเด้อ ฟันธงให้ตัวนี้ มันมามันมามันมาหมองนี่อสั่นเถาะไป มันมาหมองนี่ เฮ็ดไปตามสูตรเด้อพี่น้องปรับให้ลดสองแต้มเด้อ คันเฮาฮู้จักตั้งแต่รอบแรกเนาะเฮาลดไปเลยมันก็ถูกเป๊ะเลยเด้พี่น้อง บัดนี้เฮารู้แนวทางแล้วเฮาก็มาลดที่หลังล่ะพี่น้องเฮามาลดแล้วบัดนี้นะ ลดแล้วเด้อ ลดแล้วบัดนี้ลดแล้ว สิมาให้เฮาตรงบ่ มันสิหนีเฮาไปใส่เฮาสินำมันให้มันทันมันนี่นะ สองสี่หกแปดแปดชุดจ้ะพี่น้อง ฮานอยสามตัวตรงโต๊ดวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้ามื้ออื่นมื้อนี้วันที่ยี่สิบออกแล้วค่ะพี่น้อง ออกแล้วออกแล้ว ออก เฮาเฮ็ดเบิ่งเฮาก็รู้แล้วพี่น้องว่าเฮาเฮาลดลงจากแต้มเพิ่มจากแต้มมันจังค่อยสิมาตรงให้เฮา บัดนี้เฮาลดแล้วเด้อลดแล้วลดสองแต้ม ลดสองแต้ม ที่แรกมันเป็นหกนี่นี่พี่น้องลดสองก็เลยมาเป็นสามใส่ที่จริงมันเป็นห้ากับหกมันบ่มันบ่เข้าเด้เด้ห้ากับหกนี่เด้ เก้าเจ็ดหกว่ะ เด้เก้า เจ็ดหกมันบ่เข้าเนี่ยเก้าเจ็ดหกมาปรับลบไม่สองแต้มใส่พี่น้อง ลบสองก็อยู่สามเด้เดี๋ยวเขาก็มาลบสองก็ได้ห้า คันเขาบ่ลบมันก็สิผิดคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาลบใส่ เอาเขากับเขาบ่เขาก็สร้างบาทนี้นะ พอเขาเฮ็ดมันถูกต้องแล้วเท่านั้นเขาก็ปรับใหม่พี่น้อง ออกออกสามเจ็ดเก้าเด้อ ออกสามเจ็ดเก้าล่างสองสอง บัดนี้ของมันมืออื่นเด้อพี่น้องมืออื่นเด้อเอา อยากลงแนวทางให้พี่น้องซื้อดอกค่ะพอได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะ เลขหวยลาวเราก็วันที่ วันที่ยี่สิบสองค่ะ วันจันทร์ และพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เบิ่งฮานอยไปเพลินๆพี่น้องชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความบันเทิง มันมีที่ไปที่มาของเขาเด้อพี่น้องเด้อ มันออกตัวนี้ ออกตัวนี้ นี่มันมาเก้ามาเจ็ด อันนี้คือหกเด้อนี่เด้อเด่นเป็นหกนี่เด้เป็นหกเป็นห้า เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดหกนี่เด้อพี่น้อง ก็เลยมาปรับใหม่เอาปรับให้แล้วเด้อ อันนี้ปรับเขาก็บอกว่าปรับบ่แม่นว่าเขาก็สิมาบ่เขาก็สิว่าบ่เขาบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อบ่เขาสิมาว่าเขาคำปินบ่เป็นคนแบบนั้นเด้อ นี่เฮ็ดแล้วไปซื้อเรียบร้อยอย่างดี ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่น้องแต่ว่าเจ้าของทำเองซื้อเอง แล้วรอบนี้ฟันให้ตัวนี้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมันสิมาทางเดียวกันบ่ล่ะนี่ดิ เดี๋ยวมันสิมาทางเดียวกันบ่ สามเจ็ดเก้าบ่สามเจ็ดเก้า บัดนี้ก็ ห้าเจ็ดห้าอ๋อมันสิมาทางเดียวกันบ่ นี่ละฟันให้ตัวนี้ละพี่น้อง ห้าเจ็ดเก้า อันนี้บ่แมนเด้อบ่แมนตัวนี้ฟันให้ผิดห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้า นี่ละฟันให้ตัวนี้ละพี่น้อง ไปตามสูตรนะคะตามสูตรสูตรมันลดลงสองแต้มพี่น้องมันจะเข่าเป๊ะเลย อันนี้ห้าลดแล้วเด้อพี่น้องเด้ออ่าเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางพี่น้อง ฮานอยฮานอยจ้ะฮานอย ฮานอยที่ยี่สิบเอ็ดเมษาหกเจ็ดปกติหกโมงครึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มัดรวมกับอีหยังเด้อ บางย่านกับปกติพี่น้องเฮามาปรับใส่ปกตินี่แหละ บ่ได้เอาพิเศษบ่ได้เอา วี ไอ พี อีหยังเด้อ เพื่อมันหลอดไปแนวอื่นหน่อยพี่น้องอ่ะ ทุนทุนมีทุนก็ใส่ไปโลดสามน้อยก็แล้วแต่พี่น้อง ทั้งเต็งทั้งโต๊ดนี่แหละบางยานเนี่ยเว้ยผิดสามตัวเดียวพี่น้องเอ้ย บาทนี้ปรับแล้วพี่น้องปรับแล้ว มึงสิมาหมองใดเฮาก็ปรับใส่มันไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง สูตรเก่าแต่ว่าเพียงแต่ปรับปรับนิดหน่อย ปรับตั้งแต่ ปรับตั้งแต่หลัก หลักหน่วยล่ะพี่น้อง หลักหน่วยตัวเนาะ เออปรับแต่หลักร้อยพี่น้องรับร้อยหลักร้อยปรับปรับสองบวกสองเออลบสอง ลบสองมันจะได้สามก็คือหลักร้อยเนาะ หลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วย อ่ะเขียนให้พร้อม อันนี้คือหลักร้อยปากกาแดงรถ ร้อยอันนี้ร้อยเด้อ ร้อยตัวนี้ก็สิบ ตัวนี้ก็คือหน่วย นี่แหละพี่น้องตัวนี้ก็หน่วย สิบ ร้อยเด้ร้อยสิบหน่วยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็ ร้อยคือกันเด้อนี่เด้อ ข้างล่างนี่ก็ร้อย สิบ หน่วย ปกติเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มัดรวมเด้อประหยัดเงินจ้าพี่น้อง อ่ะจบคลิปไว้แค่นี้ละจ้าขอบคุณค่ะ เฮ็ดอยู่ในห้องเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนหลายเด้อข้างนอกเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดนอนในเฮ็ดอยู่ในห้องแอร์นี่แหละพี่น้อง สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลาย